สวัสดีครับ KangTime:Silpa15 ในคลิปนี้จะมาจัดดอกไม้งามตามขนบมงคลจีนในรูปทรงของเรือใบนะครับ เรือใบในภาษาจีนว่าจงกั๋วฝานฉาน คนจีนนิยมใช้เรือสำเภา ขนาดเล็กตกแต่งจุดรับลูกค้าเพื่อเรียกเงินเรียกทองหรือการนำโชคลาภมาจากการค้านะครับ ใบเรือผมใช้เป็นใบกล้วยแทนสัญลักษณ์ของพัดใบกล้วยของเซียนองค์ที่สองที่เป็นพัด วิเศษพัดคนตายให้ฟื้นคืนชีพมาครับ ด้วยความเป็นมงคลนี้ประกอบกับความงามของดอกกล้วยไม้ จึงเป็นที่มาของการจัด ดอกไม้เป็นรูปเรือสำเภาลองมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ KangTime:Silpa15 วันนี้จะมาจัดดอกไม้ตามขนบมงคลจีน เป็นดอกไม้ที่ใช้ความเชื่อของคนจีนมาสร้างสรรค์ให้สวยงาม มาจัดด้วยกันครับ ในครั้งนี้ผมใช้ฟลอราโฟม3 เศษ1/4 ชิ้นนะครับ ตัดหัวนิดนึงเพื่อเป็นส่วนโค้งของเรือ และผมใช้กิ่งของต้นมัลเบอรี่ ใครจะใช้กิ่งกระถินลงสีทอง ใครจะใช้กิ่งของกิ่งไผ่ก็ได้ตามพื้นที่ที่ท่านมีนะครับ ผูกเป็นโครงเรือขนาบกับ ตัวของฟลอรัลโฟมครับ ในขั้นตอนนี้ก็กำลังผูกในส่วนของท้ายลำเรือนะครับ แบบอย่างของเรือสำเภาเราหาชมได้ที่จุดต่างๆ อย่างเช่นที่วัดยานนาวา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับ ผู้เป็นเจ้าสัวของแผ่นดินไทย ทรงแต่งเรือสำเภาค้าขายกับชาวจีน เลยสร้างเรือสำเภาจำลองไว้ที่วัดยานนาวาให้ ลูกหลานไทยได้ชมกันนะครับ ก็ส่วนหนึ่งผมใช้มาเป็นแบบอย่างในการวางโครงสร้างของเรือ ดอกไม้ลำนี้ครับ เมื่อผูกโครงเรือเสร็จตามรูปนะครับ ผมก็ใช้ใบตองในงานนี้ผมใช้ใบตองเทียมนะครับ เพราะว่าที่บ้าน นั้นหาใบตองลำบากนะครับ ใบตองเทียมเดี๋ยวนี้ก็ มีลักษณะคล้ายของจริงมากนะครับ ท่านอาจจะเก็บไปใช้ได้หลายครั้งนะครับ ปิดคลุมโดยรอบ เพราะลักษณะของใบตองนั้นก็ มีลักษณะคล้ายกับลำเรือครับ และในกระบวนการต่อไปนะครับ ผมก็ใช้ใบกล้วยนะครับ หรือใบตองนั้น ขนาบด้วยกับกิ่งของมัลเบอรี่นะครับ แล้วก็ ผูกติดกับดอกไม้ที่ร้อยไว้ที่เป็นดอกพุธใครจะใช้ลูกปัดก็ได้นะครับ ดอกพุธนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ร้อยมาให้เหมือนกับตัวเชือกหรือตัว สายต่างๆที่ขึงโยงในลำเรือนะครับ แล้วก็ประกอบติดกับตัว เรือ3ใบครับ พัดเป็นสัญลักษณ์มงคลของเซียนองค์ที่2ใน8เซียนก็คือฮั่นเจงหลีนะครับ เป็นของวิเศษที่พัดคนตายให้ฟื้นคืนชีพมา ตอนนี้ผมก็ประกอบตัว Floral Foam นะครับ เพื่อที่จะ ทำเป็นตัวประทุนเรือที่จัดดอกไม้ ลงไปให้มีความสวยงามครับ วางโครงสร้างให้เป็น รูป ตัวมุมฉากหรือจะเป็นตัว C ก็ได้นะครับ ให้สอดคล้องไปกับตัวลำเรือครับ อย่างที่เคยอธิบายไว้ในคลิป ที่1แล้วว่าดอกกล้วยไม้หรือหลานฮัวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความ อ่อนหวานนุ่มนวลความสดชื่นในชีวิตนะครับ รวมถึงมิตรภาพต่างๆ ตอนนี้ผมก็ใช้ดอกแวนด้านะครับ ปักลงไปตรงกลาง นะครับ ในกลุ่มตรงกลางให้เป็นจุดเด่นของตัวโครงสร้างของดอกไม้ที่วางอยู่ตรงประทุนเรือครับ ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าเรือสำเภาเนี่ยนะครับ เจิ้นเหอขันทีในราชวงศ์หมิงใช้เดินทางไปสำรวจทะเลถึง7ครั้ง ถือว่าเป็นการสำรวจครั้งสำคัญของคนจีนนะครับ ที่ทำให้ทราบถึงพื้นแผ่นดินแล้วก็การวางยุทธศาสตร์ทางการค้าจนมาถึงทุกวันนี้ครับ สิ่งที่เห็นต่อไปครับก็คือตัวประทุนเรือซึ่งผมใช้ ก้านของดอกพุธซึ่งตัดใช้แล้วเหลือๆเนี่ยนะครับนำมาร้อยแทรกกับดอกพุธให้มีเรื่องของจุดและก็เส้นและเรียงเป็นโครงของประทุนเรือค่อมไปตามจุดต่างๆของดอกไม้ที่จัดไว้ด้านหลังครับ ตามธรรมเนียมแล้วคนจีนนิยมเขียนใบเรือเป็นคำว่าอี้ฝานเฟิงซุ่นซึ่งแปลว่าการค้าคล่องตัวราบรื่นนะครับ เมื่อตกแต่งตัว ประทุนเรือเสร็จก็ตกแต่งด้วย ดอกไม้ด้านบนนะครับ ผมเติมเพชรพลาสติกลงไปเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ได้ความสดใสแล้วก็ความหมายอันดีงามครับ นอกจากนั้นท่านยังสามารถตั้งรูปแปดเซียนในเรือได้ เป็นสัญลักษณ์ของเซียนข้ามทะเล เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะ เป็นความหมายที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งครับ
เสร็จแล้วครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นประทุนเรือ ตรงนี้ก็ใส่หัว เป็นสัญลักษณ์ความเชื่อของคนจีนนะครับ เรื่องเรือที่ขนทรัพย์สมบัติเข้าบ้านจากการทำการค้า สำหรับวันนี้เก่งไปก่อน ขอบคุณ สวัสดีครับ
จึงใคร่ขอสรุปความเป็นมงคลของดอกไม้ในรูปเรือสำเภานี้ว่า ให้ความหมายถึงการค้าขายที่มั่นคงมั่งคั่งและนำโชคลาภความสำเร็จมา ด้วยความสดชื่น เช่นดอกกล้วยไม้และมิตรภาพอันยาวนาน รวมถึงความเป็นอมตะและมีชีวิตยืนยาว ดังพัดไผ่กล้วยของเซียนองค์ที่สอง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและโชคดีการค้าการขายรุ่งเรือง ขอบพระคุณสวัสดีครับ